สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาว U19 ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อคืนที่ไทยเอาชนะเยอรมันได้ 3-2 ซึ่งต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วคือการเจอเยอรมันเนี่ยมันก็หนักในรอบแรกเราก็แพ้มานะครับเราก็สู้ไม่ได้เลยแต่ปรากฏว่าไปๆมาๆมาเจอกันในรอบจัดอันดับเราเนี่ยก็แพ้ทางไต้หวันมาแต่ว่าต้องบอกว่าดูดีมีทรงมากขึ้นคือการแข่งขันในวอลเลย์บอลระดับเยาวชนเนี่ย มันแสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยมันมีผลกับทางนักกีฬามากๆซึ่งก็อย่างที่นะครับว่ามันจะมีแฟนวอลเลย์บอลบางส่วนที่ชอบว่านักกีฬาอะไรต่างๆคือไม่รู้ว่านักกีฬาได้อ่านคอมเมนต์หรืออะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าผมมองว่า ถ้าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยให้กำลังใจมันจะดีมากๆสมมุติว่านักกีฬาแวบมาเห็นหรืออะไรประมาณนี้ก็คงจะชื่นใจแต่ถ้าเกิดว่าแวบมาเห็นว่าโดนด่ามันก็คงจะไม่ดีหรือถ้าเกิดว่านักกีฬาอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลนักกีฬาเนี่ยก็มีความกดดันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับพอมีความกดดันจิตใจมันก็ไม่นิ่งทำให้เล่นไม่ออกซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าพอนักกีฬาเนี่ยพยายามมุ่งมั่นหรือพยายามตั้งใจหรือมีความมั่นใจขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเล่นได้ดีแล้วก็สามารถเอาชนะเยอรมันได้โดยที่หลายคนก็ จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้คาดหวังแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ผิดหวัง <laughs> แล้วสิ่ง คนที่แฟนวอลเลย์บอลพูดถึงมากเลยก็คือน้องปายนภัสสรพุ่มนินนะครับตอนนี้มีความคล่องแคล่วดีขึ้นเกือบจะเหมือนทั่วๆไปนะครับเกือบจะคล้ายๆเด็กคล่องแล้วแต่ก็ยังน้อยกว่าแหละเอาจริงๆด้วยความที่สูงแล้วก็ก้าวยาวนะครับมันก็เริ่มดูเคลื่อนที่ดีขึ้นลูกบอลที่ตบเนี่ยก็ถือว่าแรงขึ้นก็มาคือหลายคนก็มองว่าเริ่มสามารถใช้งานได้จริงถึงแม้ว่าน้องปายจะเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่า ในนัดเนี้ยที่เจอเยอรมันน้องไอซ์เล่นไม่ออกก็กลายเป็นน้องปายที่ลงมาแล้วมาขู่หน้าบล็อกจนเยอรมันผวาก็ต้องตามนั้นจริงๆเพราะว่าเยอรมันเวลามาเจอตำแหน่งเนี้ยหัวเสาต้องเจอบีหลังอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วสูงเหลือเกินไม่รู้ว่าจะตีผ่านยังไงเลยก็มีการพยายามตีให้พ้นบล็อกคือหลายคนมองว่าน้องปายยังกระโดดไม่สูงก็เกินไปนะครับเพราะว่าน้องปายเนี่ยมีจุดตบสูงสุดในทีมนี้ก็คือ301กับความสูงประมาณนี้มันก็กระโดดได้สูงจริงน้อยจริงๆน้องปายต้องไปฝึกมาอีกนะครับเพราะว่าถ้า191 192เนี่ยเราโดดได้300มันก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าอย่างทีมชาติของเราเนี่ยเพียวบุ๋มบิ๋มอะไรเนี่ยประมาณ180ก็กระโดดได้ประมาณ310 308 308อะไรนะครับถือว่าสูงดังนั้นทางปลายเนี่ยก็ควรจะโดดให้ได้สัก จริงๆแล้วถ้าเอาวัดตามนี้เลยเนี่ยแล้วความยาวของแขนด้วยก็ควรจะได้สัก325อันนี้เอาจริงเลยนะครับเพราะว่าต่างกัน10เซนเนี่ยก็เป็น320ใช่ไหมครับแล้วความยาวแขนเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วประมาณ 4-5 เซนนั่นแหละถึงจะมาตรฐานตอนนี้ก็ยังถือว่าน้อยน้องปายต้องพยายามกระโดดให้ได้อีก20เซน หรือถ้าเต็มที่อีกสัก15เซนก็ได้ถ้าเป็น315 316ก็คงจะดูดีไม่ใช่น้อยแต่ณตอนนี้เลยก็คือน้องปายเดินเหินไวขึ้นแล้วก็วิ่งได้คล่องขึ้นแถมลูกตบเนี่ยตบปักจริงๆอยากให้ดูผลการแข่งขันในรอบแรกสักนิดนึงครับ ไทยนี่โดนเยอรมันยำเละเทะ 15-25 26-24 17-25 แล้วก็ 14-25 ยับจริงๆนะครับแล้วก็บล็อกเขาได้แค่1จาก ขณะที่เยอรมันเนี่ย12มันต่างกันมากนะครับ นั้นน้องไอก็ทำได้12วิสรุตาก็12ฝั่งเยอรมันเนี่ยเป็นโลเกอร์22ขณะที่ในนัดนี้ครับ ไทยชนะเลยชนะสวยด้วย 22-25 21-25 25-22 25-16 และ 15-9 แต้มตบ ดีกว่าด้วยครับบล็อกเนี่ยอาจจะยังน้อย ก็คือเล่นกัน5เซตนะครับ เล่นกัน5เซตก็มากขึ้นน้อยก็แต่โดยรวมที่เจอกันตอนนั้นเราบล็อกได้1เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจาก1เป็น4แล้วก็ลดการโดนบล็อกลดการโดนเยอรมันบล็อกลงได้ด้วยอาจจะผิดพลาดกันเยอะครับปกติของวอลเลย์บอลเด็ก วิศรุตา23เลยสุภาวดี15ขณะที่ทางฝั่งเขานะครับเซนฮิวเบอร์20แล้วก็เฮลเนี่ย15แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นการแข่งวันสุดท้ายนะครับไทยจะเจอกับเบลเยียม เวลา 20:15 น.หาผู้ชนะอันดับ13มีลูกนี้เป็นลูกขุดของทางน้องปายนะครับต้องบอกว่าเหลือเชื่อถามว่าลูกมาตรงตัวไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันต้องก้มเลยนะครับแล้วเยอรมันตบพุ่งปักมาเลยปรากฏว่าน้องปายรับได้เฉยลูกนี้อาจจะแบบด้วยความที่ตัวสูงนะครับพอทิ้งน้ำหนักไปแล้วควบคุมพลังแขนไม่ได้มันออกรับได้แต่ว่าไปทางฝั่งแดนเยอรมันเนี่ยแล้วมันก็ออกไปประมาณนี้แต่ดูแล้วมีทิศทางที่น่าสนใจมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าแค่นี้พอนะครับน้องปายก็ยังขาดอีกเยอะทั้งก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆคือเราใช้เด็กสูงแล้วเราพัฒนาไม่ทันคนอื่น ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยไม่ทันคนอื่นทำให้ในวัยประมาณนี้17 18 U19 นี่คือไม่เกิน10ก็ประมาณไม่เกิน18นะครับก็เรายังได้แค่นี้ ขอไปครับ U19 ก็คือไม่เกิน19จะมี17 18โดยส่วนใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เห็นนะครับว่า ก็ ชาติอื่นโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยความสูงประมาณนี้เขาสามารถทำให้คล่องได้แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเทคโนโลยีทำให้เด็กสูงของเขาเนี่ยคล่องได้เช่นกันในวัยประมาณนี้จีนก็มีนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการฝึกด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาได้ด้วยขณะที่ของเราชาติเล็กๆในอาเซียนเรายังฝึกไม่ทันในวัยประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กสูงนะครับถ้าเป็นเด็กคล่องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาก็คล่องตามวัยเขาแหละแต่เอาจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กคล่องหรือเด็กสูงเนี่ย ในวัยเดียวกันเลยระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมันก็คือมันต้องเทียบกันนะครับที่เทียบกันเพราะว่าไม่อยากให้แฟนวอลเลย์บอลเอาไปเทียบว่าทำไมญี่ปุ่น เป็นอย่างนี้แล้วเราถึงเป็นอย่างนี้เราถึงทำไม่ได้ผมก็เลยพูดให้เห็นชัดๆนะครับว่าเทียบเลยว่า2ประเทศเนี่ยทำไม คนชอบเปรียบเทียบว่าทำไมเราทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆเด็กสูงของเขาเนี่ยเขาก็พัฒนาได้ดีกว่าเด็กคล่องของเขาก็คล่องกว่าเราในวัยเดียวกันเพราะว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เลยบอกว่า ไม่อยากจะให้เปรียบเทียบเพราะว่ามันไม่ได้มีบริบทเหมือนกันประเทศเขาพัฒนากว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเวลารอระยะเวลาอีกสักปี2ปีอีกนะครับสำหรับกรณีน้องปายแคบหมูเนี่ยเชื่อว่าใกล้แล้วก็อาจจะอีกสักปีหนึ่งอีกสักปี2ปี แต่ว่าในนัดเนี้ยที่เจอเยอรมันแคบหมูก็มีหยอดนะครับมีหยอดบ้างมีอะไรบ้างตีกันก็คือพอไม่กดดันสมองมันโล่งนะครับไอเดียมันก็เกิดมีจินตนาการแล้วก็ มีการคิดว่าจะต้องยังไงเราเจอกันมาแล้วด้วยนะครับเริ่มก็คือเริ่มอาจจะเริ่มคุ้นชินกับการเจอคนสูงของพวกฝั่งยุโรปก็มีตีแก้ตีทัดตีหยอด หมูแคบหมูก็มีนะครับขณะที่ปลายนี่ถิ่นตบปักสวยๆเลยนะครับตบเลยลูกนี้ก็ถือว่ารับได้ดีกลายเป็นว่าปลายเนี่ยแต้มอาจจะไม่เยอะนะครับได้แค่7แต้มตบ4บล็อก1เอส2แต่ว่าก็มีส่วนในการขู่บล็อกเลยกระโดดบล็อกขู่เยอรมันเลยนะครับทำให้เยอรมันนี้เล่นยากครับคือจะตีให้ผ่านบล็อกเนี่ยก็ต้องพยายามตีสูงๆ ก็ถือว่าอันดับที่จบเนี่ยไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าปีก่อนหน้านี้เขามีแข่งแค่16ทีมแต่ปีนี้มีแข่งกัน24ทีมเราจบประมาณ12 13 14ไม่อันดับ13ก็14นะครับอาจจะไม่เท่ารุ่นเฟิร์นเพราะว่ารุ่นนั้นคล่องแล้วก็รับเหนียว แล้วรุ่นนั้นนี่ไปเอาชนะจีนได้นะครับก็เลยได้ไปจัดอันดับในระดับสูงขึ้นแต่ถือว่าก็เริ่มมีทิศทางนะครับมันก็ เป็นนัยยะที่สามารถสะท้อนให้เห็นได้ว่าถ้าเด็กเนี่ยมีความมั่นใจหรือมีจิตใจที่ดีไม่แกว่งเนี่ยเด็กทำได้จริงๆสู้กับเยอรมันผมเชื่อว่าตอนที่แพ้2เซตรวดเนี่ยก็น่าจะมีการปลุกขวัญกำลังใจเลยว่าเอ้ยจริงๆเราสู้เขาได้นะลองตั้งใจทำดีๆปรากฏว่า3 4 5ก็สามารถทำได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเรื่องของขวัญกำลังใจก็มีส่วนแล้วก็เรื่องการพัฒนาเด็กสูงหลายคนก็มองว่าก็เริ่มมาถูกทางคือในเรื่องของวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าใครมีเด็กสูงก็ต้องพยายามปั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาเด็กสูงทุกคนมาติดทีมชาติหรือว่ามาเล่นในชุดเยาวชนอะไรต่างๆเพราะว่าเด็กสูงเนี่ยมันก็ ต้องมีการคัด เข้าแคมป์แล้วก็เก็บตัวกันซึ่งแน่นอนมันจะมีทั้งเด็กสูงและก็เด็กคล่องถ้าใครผ่านก็ได้ตามระบบได้ตามสเปคก็คือได้ติดทีมชาติดังนั้นเด็กสูงก็ไม่ได้หมายความว่าสมาคมจะเอาเด็กสูงอย่างเดียวเลยก็ถ้ามีเด็กคล่องที่เก่งสะดุดตามากๆเขาก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าเด็กคล่องเนี่ยเขาก็จะรับเสิร์ฟหรือว่าอะไรกันได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า เด็กสูงเนี่ย มีสัก10คน10คน20คนยังไงก็ต้องเอาเลือกออกมาคัดซึ่งมันอาจจะผ่านจริงๆเลย1คนหรือ2คนมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นั่นแหละครับดังนั้นเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยถ้ามีเด็กสูงแต่ถ้าเด็กสูงไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะมีโรคประจำตัวพวกนี้ยังไงก็ไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่ามีแววนะครับมีแววที่จะปรับพัฒนาได้ยังไงก็ต้องพัฒนาไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอาเด็กสูงเลยหรือไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอาเด็กคล่องเลยก็ไม่ถูกนะครับก็ต้องใช้ระบบการคัดเลือกที่มันเป็นกลางผ่านตามคุณสมบัติถ้าผ่านได้ก็คือได้ก็จะมีทั้งเด็กสูงแล้วก็เด็กไม่สูงคละกันไปอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้หลายคนก็มองว่ามาถูกทางแล้วล่ะตอนนี้เริ่มเห็นแววเลยนะครับโดยเฉพาะแคบหมูวันนี้ก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็ ปายวันนี้ก็ในนัดนี้ก็ทำได้ดีขึ้นเช่นกันแล้วแต้มไปเยอะนะครับแต่ว่าขู่ทางฝั่งตรงข้ามได้จริงๆดูความสูงนะครับ ขนาดดูตามนี้ก็ ดูที่ก้มหน้าก้มอะไรเนี่ย เหมือนจะเท่าๆกันนะครับอาจจะต่างกันประมาณสัก 2-3 เซน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ